จ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งผักหวานคือเก่า ว่าเกิดอิหยังขึ้นกับผักหวาน เป็นหยังผักหวานค่อยตาย เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ผักหวานต้นนี้เคยถ่ายให้เบิ่งใน EP ที่ 4 เป็นการเปรียบเทียบต้นผักหวานที่ปลูกด้วยต้นกล้าที่มีราคาแตกต่างกัน ทีนี้พอถ่ายแล้วนี่ ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง ปรากฏว่าต้นผักหวานเหี่ยว พี่น้องเบิ่งดูจ้ะนี่ ต้นผักหวานเหี่ยว มันมีอยู่สองต้นที่มันติดกันอยู่นี่ นี่ต้นหนึ่งจ้ะนี่ นี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นที่สอง นี่ต้นที่สอง ปรากฏว่าต้นที่สองนี่ ใบเหี่ยวใบเฉาลง ใบเหี่ยวใบเฉาลง คาดว่าสิตายหั้นล่ะจ้ะนี่ มันสิตาย นี่ต้นนี้ก็ยังซื่นๆอยู่ ต้นนี้ใบเหี่ยวใบเฉาลง ก็คือใน EP ที่ 4 น่ะ ถ่ายเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ก็เลยว่า ก็บ่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากหยัง นี่ค่ะ ก็เลยว่ามันคุมเกินไป ต้นพี่เลี้ยงที่เฮาปลูกไว้นี่ก็คือต้นตะกบ มันคุมเกินไป ก็เลยตัดต้นพี่เลี้ยงออก นี่จ้ะ ตัดต้นตะกบ ตัดยอด ตัดใบตะกบมันออก นี่ค่ะ ตัดง่ามันออก พอตัดออกแล้วนี่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ต้นผักหวานก็เลยเหี่ยวเลยเฉาลงจั่งซี้จ้ะนี่ เห็นบ่คะ ใบก็เริ่มสิโลนลงแล้วนี่ เหี่ยวเฉาลง ก็เลยมาเบิ่งว่าสาเหตุมันอาจสิเกิดจากอิหยัง อาจสิเกิดจากหนึ่ง ก็ตัดต้นตะกบออก ตัดง่าตะกบออก นี่ต้นพี่เลี้ยงของมันนี่ ตัดออก รากมันอาจสิกระทบกระเทือน เพราะว่ารากผักหวานนี่มันสิมาพันมาเกี่ยวกับต้นตะกบ นี่ค่ะ นี่ต้นนี้ ต้นนี้ตาย ต้นนี้ตายจ้ะนี่ มันมีสองต้น เบิ่งเหง้ามันจ้ะนี่ เหง้ามันสิอยู่ใกล้ๆกัน อาจสิเป็นว่าเวลาเฮามาตัดต้นตะกบนี่ รากมันกระทบกระเทือน ก็เลยให้ต้นผักหวาน เฮ็ดให้ต้นผักหวานเหี่ยวเฉา หรือรากมันอาจสิขาดก็ได้จ้ะนี่ เห็นบ่ อีกประการที่สองก็คือช่วงนี้ฝนตก ฝนตกชุก นี่ ซึ่งผักหวานนี่มันอาจสิ รากมันอาจสิอยู่ต่ำ แล้วก็น้ำอาจสิหลายเกินไปสำหรับมัน ก็สิเฮ็ดให้มันตายได้ นี่ประการที่สอง ประการที่สาม ก็อาจสิเป็นจากว่า อาจสิมีปลวก อาจสิมีปลวกมาเจาะมาไชรากมันจ้ะนี่ นี่ ก็เลยเฮ็ดให้มันเหี่ยวมันเฉา ก็ยังบ่รู้ว่ามันสิยังบ่เด้อจ้ะนี่ นี่มันเหี่ยว มันเหี่ยวหมดแล้วจ้ะนี่ นี่ต้นนี้ นี่แหละค่ะ เป็นการลองผิดลองถูก เป็นการแบบทดลองไปเรื่อยๆ หาสาเหตุแก้ปัญหาไปเรื่อยๆ มันบ่มีอิหยังที่สิแน่นอนตายตัวในการปลูกผักหวานจ้ะ นี่อยู่ดีๆ มันก็ตายโดยบ่ฮู้สาเหตุ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ มีต้นพี่เลี้ยงก็อาจสิมาตัดต้นพี่เลี้ยง แล้วก็รากมันก็อาจสิกระทบกระเทือน มันอาจสิเฮ็ดให้มันตายได้จ้ะ ผักหวานนี่มันปลูกยากยากจ้ะ มันบ่ได้ปลูกง่าย นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ ใบนี่โลนลงหมดแล้ว